ห้าสัญญาณที่บอกว่าคุณคบกับผู้ชายที่มีคุณภาพ ข้อหนึ่งเขาฟังคุณและจำสิ่งที่คุณพูดได้ ถ้าเกิดว่าคุณเดทกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็สังเกตว่าเวลาที่ คุณกับเขาเนี่ยคุยอะไรกันเนี่ยเขาจะฟังสิ่งที่คุณพูด แล้วก็ฟังด้วยความตั้งใจนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำด้วยเหตุผล และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเนี่ยได้เล่าเรื่องต่างๆ เรื่องราวในวัยเด็ก เรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ยให้เขาฟัง เขาจะจำสิ่งที่คุณพูดได้นะคะ แล้วก็จำได้อย่างแม่นยำ นั่นแปลว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ใส่ใจสนใจคุณ เป็นคนที่จริงใจ และเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพ น่าคบหา น่าเดทนั่นเองค่ะ ข้อสอง เขาให้คุณโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ถ้าเกิดว่าผู้ชายที่สาวๆคบอยู่นะคะ เขาให้คุณเนี่ยโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นให้เวลาคุณนะคะ ให้ความรัก ให้เงิน ให้ทองอะไรก็ตาม เขาไม่เคยที่จะแบบว่าทวง บุญคุณหรือว่าอะไรก็ตาม เวลาที่คุณแบบว่าเฮ้ยเธอช่วยฉันหน่อยสิ ฉันยืมก่อนนะ อะไรก็ตาม เท่าไหร่ก็ตามนะคะ เขาจะบอกว่าไม่เป็นไรนะ เธอไม่ต้องคืนนะ ฉันช่วยเธอด้วยความเต็มใจ หรือแม้กระทั่งเขาช่วยซื้อสิ่งของให้คุณเนี่ย เขาก็ช่วยด้วยความเต็มใจ มาหาคุณ spend time ร่วมกับคุณ ใช้เวลากับคุณเนี่ย ก็ทำด้วยความเต็มใจ โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน นั่นแปลว่าสาวๆเนี่ยกำลังเดทกับผู้ชายที่มีคุณภาพ ผู้ชายที่จริงใจ แล้วก็ผู้ชายที่คุณเนี่ยสมควรให้ความรักให้หัวใจนั่นเองค่ะ ข้อสาม เขาคิดถึงคุณเมื่ออยู่ห่างคุณให้สาวๆลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าสาวๆเนี่ยได้เดทกับใครแล้วเนี่ยเวลาที่อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องการงานเขาไปทำธุระคุณไม่อยู่เขาไปต่างประเทศอะไรก็ตามนะคะ เขาจะคิดถึงคุณมากๆ เวลาที่เขาเนี่ยอยู่ห่างไกลคุณเขาจะโทรหาคุณเช้าเที่ยงเย็นส่งเมสเสจหาคุณวิดีโอคอลหาคุณ ขอแค่วิดีโอคอลแป๊บเดียวหนึ่งนาทีสองนาทีก็ได้ขอแค่เห็นหน้าคุณแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วนะคะ นั่นแปลว่าผู้ชายคนนี้เขารักคุณจริงๆ เป็นผู้ชายที่มีคุณภาพ เป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจนั่นเองค่ะ ข้อสี่ เขาอยู่ที่นั่นเสมอเมื่อคุณต้องการเขา ถ้าเกิดสาวๆเนี่ยได้เดทกับผู้ชายแล้วนะคะ เวลาที่สาวๆต้องการความช่วยเหลือ คุณมีเรื่องทุกข์ใจ คุณอาจจะแบบว่าเจอประสบปัญหาอะไรมาเนี่ย เวลาที่คุณต้องการเขาก็จะรีบมาทันที ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม เขาจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะมารีบ อยู่ข้างคุณให้กำลังใจคุณและปลอบโยนคุณ หรือแม้กระทั่งเวลาที่คุณเนี่ยมีความสุข คุณต้องการให้เขามาร่วมยินดีในความสุขนั้นเนี่ย เขาจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ ผู้ชายแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ สาวๆไม่ควรปล่อยมือ เพราะว่าเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพแล้วก็จริงใจมากที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อห้า เขาชื่นชอบคุณ และเคารพคุณ ผู้ชายที่ชื่นชอบคุณนะคะ สาวๆจะสังเกตได้ว่านะคะ เขาเนี่ยจะชมคุณอยู่เสมอเอ้ยผมเธอสวยจัง เธอใส่แว่นตาเนี่ยเธอดูน่ารักจัง เธอใส่ชุดนี้สวยจัง เธอแต่งตัวแบบนี้สวยจัง เธอหุ่นดีจังนะ และแม้กระทั่งเวลาที่สาวๆไม่แต่งหน้านะคะ เขาก็จะแบบว่าชื่นชมว่าเธอไม่แต่งหน้าก็น่ารักดีนะ เขาจะชื่นชมคุณอยู่เสมอผู้ชายแบบนี้เขาชอบคุณนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ในสเปคของเขา คุณเป็นผู้หญิงที่เขาเนี่ยแบบว่า อยากได้เป็นแฟนนั่นเอง และการที่ผู้ชายเขาเคารพคุณนะคะ หมายความว่าเขาให้ความจริงใจคุณ เขาเคารพคุณโดยการที่เขาเนี่ยพูดจาสุภาพกับคุณ เขาชื่นชมคุณเวลาที่อยู่ต่อหน้าเพื่อนของคุณหรือว่าอยู่ต่อหน้าเพื่อนของเขา เขาจะพูดจาอ่อนหวานนุ่มนวลกับคุณอยู่เสมอทำอะไรเนี่ยเขาจะนึกถึงใจคุณอยู่เสมอนะคะ ผู้ชายแบบนี้ดีมากๆเลย ถ้าสาวๆเดทกับผู้ชายตามห้าข้อที่คุณนุชพูดมา นั่นแปลว่าสาวๆกำลังเดทกับผู้ชายที่มีคุณภาพนั่นเอง ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดนะคะ ลองเช็คนะคะว่าสาวๆเดทกับหนุ่มแล้วมีตามห้าข้อที่คุณนุชพูดมาหรือเปล่า ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ